เอาละครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวละครที่มีชื่อว่า Vila กันนะ ว่า skill gameplay น้องเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็ควรกดไหมนะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวละครสาย heal ที่ค่อนข้างจะดีเลยนะครับระดับ tier SS เลย ถ้าใครมีงบหน่อยเนี่ยก็อยากให้เปิดนะ แต่หากใครกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูกอยู่เนี่ยต้องนี่เลย Index Game Center บริษัทเติมเกมราคาถูกเกมเนี่ยมีทั้ง PC แล้วก็ mobile เลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็น Valorant LOL CCC Wuthering Waves อะไรทุกคนสามารถเติมได้หมดเลยนะครับก็ถ้าสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วนะคลิกเข้าไปเลือกเติมกันได้เลยนะครับลองไปตามกันได้นะไปจัดเลยเอาเลยฮะเดี๋ยวเรามาดูหน้าที่โดยรวมของน้องกันก่อนเลยนะหน้าที่โดยรวมของน้องเนี่ยก็คือเป็นสาย buff สาย heal แล้วก็สายลบล้างสถานะผิดปกติหรือว่า debuff ให้แก่ทีมนะครับต้องบอกเลยว่าเปิด1เนี่ยได้ถึง 3 กันเลยทีเดียวก็บอกแล้วว่าตัวน้องเนี่ยมันดี ก็คือที่ buff เนี่ยจะเป็น buff cri rate cri dam นะครับแล้วก็ DMG เนาะส่วนล้างสถานะก็จะเป็น stat down negative stat แล้วก็ control นะครับส่วน heal เนี่ยเป็นทั้ง heal เดี่ยวแล้วก็ heal กลุ่มเลยนะได้ทั้ง 2 อันเลยนะเอาละครับเรามาในส่วนหัวข้อ skill ของน้องเลยนะเริ่มจาก skill แรกนะครับชื่อว่า Wordless Song นะ skill นี้จะทำการรักษา 1 เป้าหมายนะครับฟื้นฟูเป็น HP นะครับตาม ATK ของตัวเองนะคูณ 100%นะครับและยังมอบสถานะ Sturdiness ให้แก่เป้าหมายด้วยนะและถ้าอยู่ในสถานะลูซก้าเนี่ยจะฟื้นฟู HP เพิ่มเติมนะครับคิดเป็น ATK ของตัวเองคูณ 60%นะครับให้กับตัวละครในทีมที่มีเลือดเปอร์เซ็นต์ต่ำสุด 2 ตัวนะครับสรุปง่ายๆก็คือถ้าไม่มีสถานะลูซก้าเนี่ยจะ heal 1ตัวนะครับแล้วก็มอบสถานะ Sturdiness ให้ตัวที่ heal เนาะส่วนถ้ามีสถานะลูซก้าเนี่ยหลังจาก heal 1ตัวปุ๊บนะครับก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ข้างหลังขึ้นมาก็คือฟื้นฟู HP ตัวที่มีเลือดต่ำสุดในทีมนะครับ2ตัวอ่ะประมาณนี้นะสำหรับ skill นี้นะครับส่วนไอสถานะ Sturdiness เนี่ยก็คือเมื่อเราถูกโจมตีแล้วเนี่ยเมื่อผู้ที่มีสถานะนี้ถูกโจมตีนะครับความเสียหายที่ได้รับจะลดลง 25%แล้วก็จะลดลงหลังจากเกิดผลแล้ว มันจะหายไปก็ต่อเมื่อมีคนมาตีเรา ถ้าไม่มีคนมาตีก็ไม่หายนะสถานะนี้ ส่วนลูโซก้าเนี่ยไม่มีอะไรมากครับก็คือเป็นสถานะของน้อง Vila นั่นแหละเอาไว้เสริมพลังการ์ด skill ต่างๆเนาะอย่างเช่นที่ผมอธิบาย skill ไปในกรณีที่มีสถานะลูโซก้ากับไม่มีสถานะลูโซก้านะครับต่อไปนะครับเป็น skill ที่2เนาะที่มีชื่อว่า Beating Heart นะ skill เนี้ยถ้าเรากดใช้แล้วนะครับจะทำการ buff 1เป้าหมายนะการ buff ของ skill นี้ก็คือจะมอบ Song of Generosity ให้แก่เป้าหมายนะครับ2 turn เนาะและถ้าสมมุติว่าตัวละคร Vila เนี่ยมีสถานะลูโซก้าอยู่นะครับจะเปลี่ยน Song of Generosity เป็น Song of Passion นะและไอสถานะ Song of Generosity กับ Song of Passion เนี่ยจะมีได้เพียง 1 สถานะในทีมเรานะครับนั่นหมายความว่า buff ได้แค่ตัวเดียว เราจะไป buff สถานะนี้ 2 ตัวไม่ได้นะมีแค่ตัวเดียวนะครับใน 1 ทีมเนาะที่จริงถ้าการ์ดดาวแรกเนี่ยเอฟเฟกจะจบเท่านี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นดาว 2 ขึ้นไปเนี่ยการ์ดใบนี้นะครับจะมอบสถานะ Power Burst เป็นเวลา 2 turn ให้แก่ตัวละครที่โดน buff นะเดี๋ยวเรามาดูสถานะ Song of Generosity กับ Song of Passion แล้วกันนะครับที่จริง 2 สถานะเนี่ยเป็นอันเดียวกันนะ Song of Generosity เนี่ยมันก็คือขั้นแรกของ Song of Passion นะครับเดี๋ยวเราจะมาดู Song of Generosity ว่าสถานะนี้ทำอะไรได้เนาะก็คือถ้าเรามอบสถานะนี้ให้เพื่อนแล้วเนี่ยอัตรา cri เพื่อนจะเพิ่ม 20%นะครับแล้วก็ cri dam เพิ่ม 20%ส่วนถ้าเราเอาไป buff เพื่อนที่เป็น ตัวละคร Mental Damage เนี่ยจะได้รับอัตรา cri เพิ่มอีก 10%นะครับแล้วก็ cri dam เพิ่มอีก 20%เนาะก็จะกลายเป็นอัตรา cri 30%แล้วก็ damage cri 40%นะถ้าไป buff ตัว Mental Damage นะครับต่อไปจะเป็นสถานะ Song of Passion นะมันจะเป็นสถานะที่อัปเกรดมาจาก Song of Generosity นะครับเอฟเฟกเนี่ยจะเหมือนกันเลย แต่ว่าจะเพิ่มเอฟเฟกด้านล่างมานะครับก็คือเมื่อโจมตีด้วยการ์ด skill rank 1 2 3เนี่ยจะสร้าง DMG เพิ่มขึ้นนะครับ50 120 แล้วก็ 200%ของประเภทความเสียหายของผู้ถือนะครับแล้วก็ไม่สามารถลบล้างได้นะบรรทัดนี้หมายความว่ายังไงก็คือสมมุติว่าถ้าเราไป buff ตัวที่เป็นธาตุแสงอย่างเงี้ยก็จะได้ DMG เพิ่มขึ้นนะครับก็คือตามประเภทธาตุแสงเลยเนาะถ้าเราเอาไป buff ให้ธาตุ Star ก็จะได้ damage ตรงนี้เพิ่มขึ้นเป็นธาตุ Star นั่นเองนะครับเปลี่ยนไปตามธาตุนะส่วนสถานะ Power Burst เนี่ยก็คือ DMG โบนัสเพิ่มขึ้น 25%นะครับแล้วก็เมื่อโจมตีให้เกิดผลเนี่ยจะลบ1สมมุติว่าเรามีอยู่บนหัวแล้วเราไม่ได้โจมตีเนี่ยสถานะนี้ก็จะไม่หายนะครับประมาณนี้นะต่อไปนะครับเป็นสกิล ultimate นะที่มีชื่อว่า Bright Prospect นะครับก็คือเมื่อเรากดใช้แล้วเนี่ยจะล้างสถานะ Stat Down Negative Stat และสถานะ Control ให้แก่ทีมทั้งหมดเลยนะหลังจากนั้นเนี่ยจะมอบสถานะรูซก้าให้กับตัวเองนะครับเป็นเวลา 3 turn จากนั้นยังไม่พอนะครับจะเปลี่ยนสถานะ Song of Generosity ที่มีอยู่ของเพื่อนเนี่ยให้กลายเป็น Song of Passion เนาะก็คืออัปเกรดไปแบบฟรีๆเลยถ้าเรากด ulti นะและระยะเวลาของสถานะก็จะถูก reset ด้วยนะครับและเขายังมีข้อกำหนดอีกว่าจะไม่สามารถได้รับการ์ด ulti ได้เมื่ออยู่ในสถานะรูโซกาเนาะสมมติว่า Moxie เราเต็มแล้วหัวเรายังมีสถานะรูโซกาอยู่เนี่ยการ์ด ulti ก็จะไม่ปรากฏขึ้นนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการ์ด ulti เนาะก็คือล้างสถานะมอบสถานะรูโซกาแล้วก็เปลี่ยน Song of Generosity เป็น Song of Passion และ reset ระยะเวลาประมาณนี้นะเอาละครับมาอยู่ในหัวข้อ Insight ของน้อง Vila กันนะ Insight ที่1เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเข้าสู่การต่อสู้นะครับจะเพิ่ม Moxie ให้น้อง Vila บวก1นะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ Moxie ที่เพิ่มขึ้นจะอยู่กับตัวละคร Mental Damage ในทีมเพิ่มมากสุด2 Moxie นะครับก็คือจะเพิ่มมาอีกตามตัวละคร Mental Damage เนาะก็คือถ้าเราทำตามเงื่อนไขนี้เนี่ยในการเริ่ม turn ครั้งแรกนะครับน้อง Vila จะได้ Moxie อยู่ที่ 3 นะแล้วเขาบอกว่าเมื่ออยู่ในสถานะรูซาก้าเนี่ยในช่วงเริ่มต้น turn นะครับจะได้รับ Precast Incantation นะเป็นการ์ด Song of Inspiration นะครับไอการ์ดเนี่ยถ้าเราใช้ใส่เพื่อนนะจะมอบ Moxie 1แล้วก็ Eureka บวก1ให้กับเพื่อนเรานะครับแบบไม่เสียค่า AP นะค่า AP เนี่ยคือจำนวนการ์ดที่เราจะลงได้ใน turn นั้น สรุปง่ายๆก็คือการ์ดนี้ใช้ฟรี ต่อไปที่ Insight 2นะครับบอกว่าเมื่อเข้าสู่การต่อสู้แล้วเนี่ยจะลดความเสียหายที่ได้รับนะครับลบ 8%นะส่วนที่ Insight 3เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อจบ turn นะครับหาก Vila ไม่ได้ใช้คาถารอบนี้หรือว่าการ์ด skill รอบนี้เนี่ยจะฟื้นฟู HP ทั้งหมดในทีมนะครับคิดเป็น ATK ของน้อง Vila คูณ 50%นะครับแต่หากว่าน้องมีสถานะรูโซก้าอยู่เนี่ยจะฟื้นฟู HP ทั้งหมดในทีมนะครับเพิ่มเป็น 60%นะจากเดิม 50%นะครับมีประมาณนี้เนาะสำหรับ Insight ของน้องนะในส่วนหัวข้อ Resonance เนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยู่ใน Resonance ไหนเนี่ยก็สามารถเลือกอัพได้เลยนะคลิกไปใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะเอาละครับมาอยู่ในหัวข้อ Psychube นะ Psychube ที่แนะนำหลักๆของน้องเนี่ยก็คือเป็น Psychube ประจำตัวนะครับ Dawn is coming นะ Psychube ชิ้นเนี่ยจะให้เป็น Healing Bonus นะครับ 12%เนาะแล้วก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราอัพเวลนะเอฟเฟกของ Psychube ชิ้นนี้ก็คือหลังจากผู้สวมใส่ร่ายการ์ดสกิลประเภท buff 1 เป้าหมายนะครับจะฟื้นฟู HP ให้กับทีมที่มี HP เปอร์เซ็นต์ต่ำสุดนะครับเกิดขึ้นได้ 1 ครั้งต่อรอบเนาะการ heal ตรงนี้จะคิดเป็น ATK คูณ 24%นะครับถ้าเราอยากให้เพิ่มเนี่ยก็ขัด Psychube นี้เป็นขัด 5 นะก็เป็น Psychube ฟรีนะครับถ้าเราเล่นกิจกรรมใน patch นี้เนี่ยก็จะได้ไปเลยนะไปเล่นแล้วก็มาหาให้น้องใส่ได้นะครับส่วนใครที่มาดูคลิปที่หลังเนี่ยสามารถไปซื้อในร้านค้าได้เลยนะครับมีขายอยู่นะ Psychube ต่อไปที่แนะนำนะครับก็คือ That Inquisitive Deer นะ Psychube ชิ้นนี้ก็คือจะให้โบนัส heal นะครับบวก 12%นะแล้วก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราอัพเวลและเอฟเฟกต์ Psychube เนี่ยเขาบอกว่าหลังจากผู้ร่ายใช้การ์ดสกิล debuff นะครับจะ heal ตัวละครที่มี HP น้อยที่สุดเนาะคิดเป็น HP บวก ATK ของผู้ร่ายคูณ 24%นะครับถามว่า Psychube ชิ้นนี้ดีไหมก็ใส่เอาโบนัส heal ข้างบนเพราะว่าตัวของน้อง Vila เนี่ยไม่มีสกิล debuff อยู่แล้วเนาะเอฟเฟกต์ข้างล่างนี่ก็คือหมดสิทธิ์ได้นะครับ Psychube ชิ้นต่อไปที่แนะนำนะก็คือเป็น Her Second Life นะ Psychube ชิ้นนี้จะให้เป็น ATK 4% นะครับแล้วก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆถ้าเราอัพเวลเนาะเอฟเฟกต์ของ Psychube ชิ้นนี้ก็คือหลังจากที่ผู้สวมใส่ใช้การ์ด Mass Ultimate แล้วเนี่ยจะ heal เพื่อนทั้งหมดในทีมคิดเป็น HP บวก ATK ผู้สวมใส่คูณ 32% นะครับก็คือ ulti ของน้อง Vila เนี่ยเป็น Mass Ulti อยู่แล้วเนาะก็คือเป็น buff ทีมก็คือจะได้ในส่วนนี้ไปแล้วก็จะได้ ATK อีกด้วยนะจากการใส่ Psychube ชิ้นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีกันเลยทีเดียวถ้าใครไม่มี Psychube ใส่นะใส่ชิ้นนี้ก่อนได้นะครับต่อไปที่แนะนำเนี่ยจะเป็น Psychube 5 ดาวเนาะก็คือ Take the Hard Journey นะ Psychube ชิ้นนี้นะครับจะให้โบนัส heal นะบวก 9%เนาะส่วนเอฟเฟกต์เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อผู้สวมใส่มี HP หรือว่าเลือดเนี่ยต่ำกว่า 40% นะครับโบนัส heal จะเพิ่มขึ้นอีก 12%นะแต่ถ้าใครอยากจะใช้ Psychube ชิ้นเนี่ยผมแนะนำให้ขัด 5 ไปเลยนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์ด้านล่างถ้าเราขัด 5 เนี่ยจาก 40% ก็จะกลายเป็น 80% เนาะก็คือจะสามารถใช้ความสามารถของ Psychube นี้ได้ง่ายขึ้นมีประมาณนี้นะสำหรับ Psychube ของน้อง Vila นะครับเอาละครับต่อไปจะเป็นหัวข้อสรุปแล้วนะว่าน้องเนี่ยควรกดดีไหมนะครับส่วนตัวที่ผมเล่นมาเนี่ยผมบอกเลยว่าน้องเนี่ยเป็นตัวละครที่ sup ดีแล้วก็เก่งมากๆเลยนะได้ทั้ง heal แล้วก็ล้างสถานะ debuff ได้ด้วยนะครับแถมยัง buff เพื่อนได้อีกด้วยเนาะเป็น cri rate แล้วก็ cri dam แล้วก็ DMG โบนัสด้วยซึ่งโกงมากๆเลยนะครับที่จริงเนี่ยน้องไปได้ทุกทีมเลยนะครับยิ่งเล่นกับทีม Mental Damage ด้วยเนี่ยโหยิ่งไปกันใหญ่เลยเก่งขึ้นมากๆเลยนะถ้าใครพอมีเพชรเหลือเนี่ยอยากให้พิจารณาน้องไปอยู่ใน ID สักหนึ่งตัวนะบอกเลยว่าไม่เสียใจแน่นอนถ้าเราเจอกับมอนที่แปะสถานะผิดปกติเยอะๆเนี่ยน้องช่วยได้เยอะเลยนะครับแนะนำให้เปิดนะเอาละครับก็จบไปแล้วนะกับคลิปแนะนำตัวละครน้อง Vila นะครับเพื่อนๆชอบกันไหมถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนนี้เนี่ยไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมขอตัวไปตกปลาก่อนนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายเจอปืนครับ